ตุ๊กตาวัดพลับ
โหตัวจริง
จริงไหม
ตัวจริงพี่ตรงนี้
อันนี้คือ นะ อาจารย์ของสมเด็จโตพรหมรังสี นี่ถ้าแท้ๆหยิบมาส่องปุ๊บ คุณต้องเข้าใจง่ายแบบนี้
คุ้มจัดราคานี
นี่ คุณต้องเข้าใจง่ายไม่หักไม่ซ่อม
้ เอาเรื่องเลยครับเนื้อโซนนี้
พระพิมพ์ตุ๊กตาที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือตุ๊กตาวัดพลับ พระที่คนอยากจะได้แท้แต่เก๋เต็มบ้านเต็มเมือง แท้แท้ ย้ำตรงคำว่าแท้แท้ครับผมเก๋คืนเพิ่มให้100,000องค์นี้
เป็นแสนครับแท้แท้วัดพระ
ผมไม่รู้หรอก
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้แค่ว่าการที่คุณจะได้ตุ๊กตาวัดพลับแท้ๆคุณแขวนขึ้นคอนี่คืออาจารย์สมเด็จโตคุณมีตุ๊กตาวัดพลับแท้ๆคุณไปที่ไหนมีแต่คนขอส่องมีแต่คนขอดูมีพระในคอมั่นใจอุ่นใจนะครับ ก็สมเด็จโตองค์เป็นล้านเนี่ยอาจารย์สมเด็จโตฮะ ถ้าอะไรที่แท้นะคือแบบนี้เลย อ่ะขอตัดให้ดูเนื้อในหน่อยดีกว่า
พี่คงศักดิ์บอกว่าแสนอัพ
ก็นั่นคือหลักแสนอยู่แล้วครับของตุ๊กตาวัดพลับ นี่
มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่
อันนี้ตามสภาพ
30,000 บาทแล้ว มาที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
ใครก็อยากได้ตุ๊กตาวัดพลับแท้ๆเนาะ แท้ๆเป็นยังไงเอาดูเอาเลย
พระผงโด่งดังที่สุดในพระนคร มาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
เมตตาแคล้วคลาด
สังฆราชสุกไก่เถื่อน
โอ้โห นี่คือของอาจารย์สมเด็จโตเลย อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 30,000 บาทแล้ว เนื้อจัดดูง่ายองค์เดียวหลุดเลย
อย่าไปคุยไม่คุยราคาลืมทุนไปแล้ว
อยู่ที่ 30,000 บาทมาที่ 32,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่โกบอกเนื้อจัดดูง่าย
อยู่ที่ 32,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
30,000กับวัดพลับเก๊ยังแพงกว่านี้ ผมพูดร่อนเลยนะเก๊ยังแพงกว่านี้บางทีซื้อเก๊เป็นเข่งยังไม่ได้เจอแท้สักองค์พระท่านหายากกว่าพระสมเด็จโตอยู่แล้วเพราะทำน้อยกว่านี่คือนะ อาจารย์ของสมเด็จโต
ดูง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาที่
โอ้โห
33,000 บาทมาที่35,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เนี่ยถ้าผมไม่ได้มาราคานี้ผมแบ่งแบบนี้ไม่ได้หรอก จริงๆถ้าไปซื้อตัดเซียนนะคนดูไม่เป็นนะใครที่เป็นเซียนนักขายอยากจะได้พระยอดนิยมแบบวัดพับไปซื้อตัดเซียนมาคุณต้องโดนต่ำๆมา 6-7 หมื่น สวยๆ 200,000
อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
สภาพนี้ก็500,000ขึ้นแล้วเอ้ยห้าฮะ
ถ้าคุณได้แขวนผงของสมเด็จ ถ้าคุณได้แขวนสังฆราชสุขนี่ราคาเดียวกับเต่าปลดหนี้ปี36จริงๆ
โอ้โห อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
วัดพับ 30,000 กว่าบาท
ต้อง50,000ขึ้นสภาพนี้
ไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยอะไรเลยครับ นี่วัดพับ 30,000 กว่าบาทแล้วแท้
ปิดไปแล้วนะครับ ปิดไปที่พี่ธีรวัฒน์นะครับ
โอ้เพื่อนๆ
พี่มาร์คมาไม่ทันนะครับปิดไปที่พี่ธีรวัฒน์อินจันทร์นะครับ 35,000 บาทครับ โอ้โห